คลิปนี้สนับสนุนโดยนภา
มอยเจอไรเซอร์ที่เพิ่มความชุ่มชื้น แก้ไขผิวที่แตกแห้งทั้งเท้าและมือ สั่งซื้อได้เลยที่ Shopee และ Lazada
ลิงก์สั่งซื้อจะอยู่ในใต้ description นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายไทยที่มีชื่อเรื่องว่า ถ้ารักบังเกิดก็เปิดใจ วรัตน์กับชนินทร์ต่างซื้อสมุดปกดำมาจากลุงลึกลับคนหนึ่ง ในโรงอาหารมหาวิทยาลัย โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่า ในวันหนึ่ง สมุดปกดำเล่มนั้นจะกลายมาเป็นต้นเรื่องความรักของพวกเขาทั้งสอง ชนินทร์หรือชิน เด็กนิติ เพราะที่บ้านบังคับและวางกรอบไว้ให้เขา แต่ตัวจริงแล้ว เขากลับอยากเรียนนิเทศ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบถ่ายรูป เปิดสมุดสีดำด้วยความเซ็ง เมื่อพบว่าสมุดเล่มใหม่กลับเหมือนมีรอยขีดข่วนเล็กๆอยู่ แต่ด้วยรอยนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้สมุดชนินจึงปล่อยไป และเริ่มลงมือแปะรูปต่างๆที่เขาถ่ายด้วยตัวเองลงไปบนสมุดเล่มนั้น พร้อมกับเขียนเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองประสบพบเจอเข้าไปด้วย และแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่ถูกรวมอยู่ในเล่มนั้น จะต้องมีเหตุการณ์ที่เขาเข้าไปช่วยพยุงคนเมาเข้าตึกคอนโด คนเมาที่เผอิญว่าอยู่ชั้นเดียวกับเขา คนเมาที่ลากเขาเข้าไปในห้องด้วยหวังชวนให้เขามามีอะไรด้วยกัน คนเมาที่มาปลุกจิตสำนึกว่าแท้จริงแล้วเขาชอบผู้ชายและเขาไม่เคยมีใจรักกับผู้หญิง สำหรับทางด้านวรัตน์แล้ว หลังซื้อสมุดปกดำมาได้เพียงไม่นาน วรัตน์ก็มีเหตุให้จับได้ว่านัทที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรัก มีคนอื่น ทั้งสองเลยต้องเลิกกัน เมาแฮงจนปวดหัว เขาจึงไม่มีโอกาสได้แสดงอาการตกใจ และสืบหาต้นตอว่าว่าทำไมจู่ๆสมุดเล่มใหม่ของเขาที่เขาลองปากกาไปเพียงแค่นิดเดียว กลับมีรูปภาพมากมายแปะขึ้นมาเต็มไปหมด หรือว่าจะมีใครหยิบสมุดเล่มนี้เขาไปเล่น เพราะเท่าที่ดูคนที่มายุ่งกับสมุดเล่มนี้ของเขาก็น่าจะเป็นเด็กในมหาวิทยาลัยเดียวกัน เพราะรูปเหล่านั้นก็มีบางรูปที่ถ่ายมาจากในรั้วมหาลัย แต่หลังจากเลิกแฮงก์วรัตน์ก็มากลับตั้งใจอ่านสมุดเล่มนี้อีกครั้ง และเขาก็ได้เห็นข้อความที่เล่าเกี่ยวกับวันที่เขาเมา ในข้อความนั้นมันเป็นเรื่องของเขาชัดๆ วรัตน์เลยตัดสินใจเขียนข้อความตอบกลับลงไปในสมุด ข้อความที่เอ่ยขอโทษ และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะรู้จักกับอีกคนที่เห็นข้อความในสมุดเล่มนี้ โดยการทิ้ง เฟซบุ๊ก ของตนเองไว้ และขอให้คนนั้นแอดมา ชนินเมื่อเห็นว่าจู่ๆสมุดเล่มนี้ก็ถูกขีดเขียนขึ้นมาเองด้วยลายมือคนอื่น แถมยังโต้ตอบกับข้อความเขา เขาจึงเล่าเรื่องราวแปลกประหลาดนี้ให้กับเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าดนฟัง และขอให้ดนลองส่งข้อความไปหาวรัตดู เพื่อเช็คว่าใช่คนเดียวกันจริงไหม เพียงแค่ดนลองคุยกับอีกฝ่ายไม่กี่คำ ชนินก็มั่นใจแล้วว่าวรัตคือคนที่ติดต่อเขาผ่านสมุดเล่มนี้ แม้จะยังไม่แน่ใจในการทำงานของสมุดเล่มนี้ แต่เมื่อเขาโดนบล็อกจากคนที่เพิ่งทักมา วรัตก็เดินหน้าในการคุยกับดนผ่านสมุดเล่มนี้อย่างต่อเนื่อง และความพยายามของเขาก็เป็นผล เมื่อในที่สุดดนก็ใจอ่อนยอมคุยกับเขา และยอมเปิดใจเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาได้ฟัง ทั้งที่ทั้งสองยังไม่เคยเจอกันต่อหน้า เรื่องส่วนตัวที่ว่านั้นก็คือ เรื่องที่ดนเป็นเกย์ วรัตที่เป็นเกย์อย่างเปิดเผย แถมที่บ้านก็รับได้ แม้จะไม่เข้าใจดนอย่างเต็มร้อย แต่เขาก็รู้ดีว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะพูดและป่าวประกาศออกไป เขาจึงคอยพูดคุยและให้กำลังใจดนผ่านสมุดเล่มนี้ อีกอย่างที่วรัตคุยกับนนตลอดเวลา นั่นก็เพราะเขาเชื่อมั่นและคิดไปว่าดนแอบชอบเพื่อนตนเองที่ชื่อว่าชินหรือชนิน หนุ่มคนน่ารักที่เจ้าของสมุดมีรูปติดเต็มสมุดไปหมด แต่ก็น่าเสียดายที่หนุ่มน่ารักที่ชื่อชินคนนั้นดันมีแฟนสาวที่ชื่อส้มไปแล้ว เขาเลยได้แต่ปลอบใจดนเพียงเท่านั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วคนที่ตนคุยด้วยนั่นแหละก็คือชินเอง แล้วส้มแฟนสาวที่ว่านั่น แท้จริงแล้วทั้งสองก็แค่คบกันหลอกๆ เพื่อให้ที่บ้านยอมรับได้ก็เพียงเท่านั้น ชินแม้จะรู้ดีว่าวรัตกำลังเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นคนอื่น แต่เขาก็ไม่คิดปฏิเสธหรือแก้ไขข้อข้องใจนั้น เขายังคงรับบทเป็นนนท์ต่อไป ภายใต้การพูดคุยเรื่องราวส่วนตัวด้วยความสบายใจ เพราะเขาเองในโลกความเป็นจริง ไม่เคยกล้าเปิดเผยเรื่องราวของตนเองให้ใครได้ฟัง จนเมื่อถึงวันเกิดเรื่อง วันที่แฟนสาวของส้มเกิดอาการหึง และต้องการให้ส้มโอเลิกเป็นแฟนหลอกๆกับชินเสียที วันนั้นทั้งสองทะเลาะกันในร้านอาหาร จึงมีคนแอบถ่ายคลิปและเอาไปลงในโซเชียลจนเป็นเรื่องราวใหญ่โต เมื่อวรัตเห็นแบบนี้ เขาก็รีบวิ่งไปหาดนตัวจริง เพื่อที่จะบอกให้หยุด อย่าเพิ่งบอกความในใจกับเพื่อนไป แต่ก็ดูเหมือนจะสายเกินไป เพราะดนตัวจริงได้สารภาพความในใจกับชินไปแล้ว แถมดนตัวจริงยังต้องงงเป็นไก่ตาแตก ที่วรัตเดินเข้ามาทักเขาพร้อมด้วยเรื่องราวเหล่านี้ ที่คนนอกไม่ควรจะรู้ วินาทีนั้นเองที่วรัตได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เขารู้แล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยได้คุยกับดนเลยสักครั้ง ชนินต่างหากที่เป็นคนคุยกับเขา วรัตตัดสินใจเปิดอกคุยกับชนินทันที แถมบอกด้วยว่าตนรู้ความจริงหมดแล้ว ชนินเมื่อถูกจับได้ เขาก็กลับไปทำตัวเช่นเดิมเหมือนที่ผ่านมา นั่นก็คือหนี ชนินหนีหน้าวรัตและหยุดติดต่อกับวรัตทันที ทั้งที่วรัตได้บอกทิ้งท้ายไว้แล้วว่า เขาหวังว่าจะได้คุยเปิดใจกับชนินอีกครั้ง วรัตรอคอยคนขี้กลัวอย่างใจเย็น และการรอคอยของเขาก็เป็นผล เมื่อในที่สุด ชนินก็ติดต่อกลับมาและยอมรับว่าเป็นตัวเองที่คุยกับเขาเรื่อยมา ทั้งสองตัดสินใจนัดเจอกัน แล้วพูดคุยกันผ่านช่องทางที่ไม่ใช่แค่ทางสมุดดำอีกต่อไปแล้ว ความสนิทของทั้งสองจึงค่อยเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆตามช่วงเวลา สนิทกันจนถึงขั้นที่ว่าชนินได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขากำลังแอบชอบวรัตอยู่ แต่ก็จะติดตรงเพียงแค่ว่าเขาไม่กล้าเอ่ยปากที่จะบอก เพราะกลัวว่าจะเสียวรัตไป แม้แต่ความเป็นเพื่อนก็ไม่มี อีกอย่างเขาก็ไม่อยากทำให้ที่บ้านต้องผิดหวัง ถ้ารู้ว่าเขาเป็นเกย์ เขาจึงคิดจะเก็บความรู้สึกนี้ซ่อนไว้ให้มิดภายในใจ ส่วนวรัตที่จริงเขาก็มีแอบคิดอยู่บ้าง ด้วยท่าทีของชนิน ว่าชนินอาจจะแอบชอบตนเอง แต่ด้วยตัววรัตเอง เขาก็ไม่เคยรักใครหรือชอบใครแบบจริงจัง แฟนทุกคนที่คบมาก็เพียงเพราะรู้จักและเข้ากันได้ แต่ไม่เคยรู้สึกรัก เขาจึงค่อนข้างสับสนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ควรทำยังไงกับมันต่อไป อีกอย่างเขาก็กลัวเหลือเกินว่าเขาจะทำมันพังเหมือนที่ผ่านมา แต่แล้วเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทั้งสองแม้จะไม่ได้พูดคุยกัน แต่ก็ยังคงคิดถึงกันห่วงหากันอยู่เสมอ ฉะนั้นเมื่อชนินตัดสินใจบอกความในใจกับวรัต เขาจึงไม่คิดหลบหน้าวรัตอีกต่อไป ทั้งสองต่างพูดคุยกันอย่างเปิดอก และหลังจากนั้นจึงได้ตัดสินใจที่จะคบหากัน ทั้งสองร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนของชนิน หรือเรื่องของที่บ้านชนิน ที่บังเอิญมารู้เรื่องของเขาทั้งสองเข้า จากการที่คนในครอบครัวพบสมุดปกดำนั่น อันนี้ก็จะจบเรื่องถ้ารักบังเกิดก็เปิดใจนะคะ คนปิดตัวปิดใจเพราะเคยชินกับการอยู่ในกรอบของที่บ้าน มาเจอคนโลกสดใสแต่ไม่เคยจริงจังหรือคำว่ารักเข้า ความต่างที่ลงตัวทำให้ทั้งสองได้คบและรักกันได้ค่ะ ช่วงแรกที่อ่านเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าตอนอ่านนิสัยของชนินเนี่ยเราแอบมีขมวดคิ้วบ้างว่าทำไมต้องหลบซ่อนอะไรขนาดนั้น แต่พอได้อ่านมาถึงความเป็นตัวตนของคุณแม่และครอบครัวของเขา ก็ทำให้สามารถเข้าใจในความเป็นตัวชนินได้อยู่ ว่าทำไมเขาถึงต้องปิดบังซ่อนเร้นความลับความชอบขนาดนั้น เล่มนี้นะคะสำหรับใครชอบเรื่องราวความลับแบบหวานกลมกล่อม เป็นอีกเรื่องเลยที่น่าเก็บเข้าชั้นค่ะ แม้ความรักจะไม่หวือหวา แต่ก็อบอุ่นใช้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามกันต่อในเล่มหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ